อันยอง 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 อันยองเซโย เจ๊สนวยสนวยหัวโคเองค่ะ อ่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากเจ๊เนาะ โอเค มาดูกลุ่ม Lucky Time กันนิดนึงค่ะ มา อ่ะ กลุ่ม Lucky Time เนาะ รอบเที่ยงวันนี้นะ เจโซก็มาแจ้งแทนพี่ดอนดึงการดึงกาวเอ้ย ดมดาว เอ้ย นั่นแหละถูกแล้วพี่ดอนค่ะ อ่ะ พี จี สี่เกมเช่นเคยค่ะ อ่ะ แล้วก็ พี พี สองเกม เจ เค อีกสี่เกมค่ะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้เจก็จะไปเล่นเกมอีเหมียว Lucky Neko ค่ะ นี่ประมาณนี้นะ แต่เห็นเพื่อนๆก็ไปแตกเกมแปะมาเนาะ เออ ก็น่าเล่นอยู่ ได้แหละ แต่เจ๊จะไปลองอีเหมียวดูค่ะ อ่ะ มาดูซิว่าอีเหมียวมันจะจ่ายหรือเปล่าเนาะ มันจะแตกหรือเปล่า โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มมาก็ไปดูใต้คอมเมนต์ได้ค่ะ พูดคุยกันได้ค่ะ ในกลุ่มก็นี่แหละ มีเพื่อนๆสมาชิกมาบอกว่าเกมไหนมันแจกเกมไหนมันแตกอยู่เนาะ แล้วก็เกมไหนมันเกลือ เกมไหนมันไม่ได้เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ ในไลน์กลุ่ม ในไลน์กลุ่มที่ไหนละ อ่ะ ในกลุ่มของเราเนาะ Lucky Neko Neko โอเค ประมาณนี้ค่ะ โอ้โห ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาก็ไปดูใต้คอมเมนต์อย่างที่เจ๊บอกแหละ อ่ะ โอเค ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากเจ๊เองเนาะ โอเค ไปกันเลยค่ะ เกม Lucky Neko ค่ะ อ่ะ มาค่ะกับเกม Lucky Neko เต้าแมวเหมียวเนาะ พกทุนมาที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทนะ อ่ะ วันนี้ก็พกทุนมาเยอะหน่อยนะ ก็มาดูค่ะว่าแมวมันจะแข็งหรือเปล่าเนาะ โอ้โห ก็ถือว่าแข็งนะเนี่ย ไม่คำนวณคำนวณเลยค่ะอีดอก อือหือ นั่นไง ดูสิ โอ้โห อ่ะ มา ลองดูค่ะ สลับเทอร์โบเนาะ แล้วก็ลองซื้อดูค่ะ ดูสิว่ามันจะได้หรือเปล่าเนาะ เมื่อวานมันก็ work เนาะ อ่ะ ครับ อ่า ดอกแรกสวยจ้ะ ยังเบาอยู่ อึส มาแต่แมวทองอีกแล้วค่ะอีดอก อึส มาจ้า โอ้โห combo ไม่มีแบบต่อเนื่องเลยเนาะ ไม่คำนวณคำนวณเลยค่ะอีดอก โอ้ย จะบ้าตายค่ะอีดอก อ่ะ มาแล้วจ้า ยี่สิบแปดบาท โอ้ย น้อยนิด อีดอก อือหือ ดูสิ ได้มาหกสิบเจ็ดบาทอยู่เองเนี่ย โอ้โห ไม่คำนวณให้เจ๊เลยเนี่ย ทุเรศไข่ดอก โอ้โห ดูสิ สองมูลสุดท้ายไข่ดอก อึ๊บ อึ๊บ เอาหน่อย ฟรับ ยี่สิบสี่บาท โอ้โห หมดแน่นอนค่ะแบบนี้ โอ้ย อึ๊บ อื้อหือ ร้อยเก้าสิบแปดบาท สวยค่ะ พัดมาไหม โอ้โห เป็นซูชิ สวยค่ะ อึ๊บ โอ้โห ด่าไม่ได้เชียร์ หนึ่งพันสี่สิบเก้าบาท โอ้โห ด่าไม่ได้เลยเชียร์ อีเหมียวเนี่ย เหมือนมันขี้น้อยใจเนาะ ดูสิ ให้มาเลยค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาท โอ้โห ได้มาเฉยค่ะ มา ลองดูกันค่ะ หารายคำนวณคำนวณเนาะ อืม อ่ะ ครับ โอเค อื ถือว่าหน้าลายด้านนอกก็แข็งอยู่นะ ช่วงนี้แบบหลักๆแบบ พี จี ไม่ว่าเกมไหนนะ แข็งทุกเกมเลยค่ะอีดอก อ่ะ มา เปิดเปิดปิดปิด auto มั่งแหละ มาอึสอึส ครับโอ้โอเค ได้อยู่แบบนี้ มา อีกสักรอบค่ะ ลองแบบสลับเทอร์โบเนาะ แล้วก็ลองซื้อดูค่ะ อ่ะ เมื่อกี้ก็ได้เท่าไหร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท โอ้โห very good จ้ะ สวยงาม อึส อ่ะ ปล่อยให้มันไหลๆไปค่ะ หมุนๆไปค่ะ อ่ะ มาจ้ะอีเหมียว ครับ อือหือ มาอีกแล้วค่ะ ตัวคูณอย่างเดียวอีกแล้วค่ะ อ่า ไหนละคำนงคำนวณใครดอก อือหือ อย่าบอกนะ มาแล้วค่ะแม่ เก้าสิบหกบาท เฮ้ย สั่นดอกแรกแรกอีกแล้ว อือหือ อ่ะ หกหมุนค่ะ ลุ้นกันค่ะ ปั๊บ อือหือ มาแต่ตัวคูณอีกแล้วค่ะ แบบนี้ ไหนล่ะ มาแล้วค่ะแม่ ฟรับเข้าไปค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาท โอ้โห ต่อเนื่องไปเลยค่ะแม่ อือหือ สองร้อยสิบเจ็ดบาทค่ะ เหลืออีกสี่หมุนค่ะ ได้มาสามร้อยสิบสามบาทแล้วเนาะ อ่า อย่ามาแต่ตัวคูณค่ะอีเหมียว เอาแบบคำนวณมาด้วย โอ้โห ฟรับเข้าไปค่ะ ลูกคิวมา ไม่มาจ้า สองหมุนสุดท้าย รับ ตัวคูณมันก็มาเยอะ แบบมาเยอะเหลือเกิน แต่แบบคำนวณมาแล้วค่ะแม่ นี่ไง แม่อย่าบ่น แม่อย่าบ่น อีดอก <laughs> สองร้อยสิบหกบาทค่ะ โอเค ถือว่าสลับก็ได้อยู่นะ ได้มาห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทรอบนี้ อะ มา เบ็ดสิบดูค่ะ เท่าไหร่เนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบ โอเค ได้อยู่ มา หาลายคำนวณคำนวณหน่อย ครับ มา ฟรับ สวยงามค่ะ เชื่อม โอ้โห สวยค่ะ ลูกคิวต่อเนื่องค่ะ ฟรับ ไปค่ะ ได้อยู่รอบนี้ไม่แข็งละ อะ มา สลับซื้อกันไปเนาะ ลองดูค่ะ มา ก็กำไรมาแล้วเนาะ เอ้ย ไม่กำไรสิ เราพกทุนมาที่พันกว่าบาทเนาะ อึ๊บ โอ้ย สวยค่ะ ลูกเคมา อึ๊ส โอ้ย อาย มาแล้วจ้ะ ปรับ อือ ตัวคูณยังน้อยอยู่เด้อ อ่า มาแล้วค่ะตัวคูณ นั่นไง มาเลยตัวคูณค่ะ ตัวคำนวณอยู่ไหนล่ะ อึส มาแล้วค่ะแม่ ฟรับ โอ้โห เจ็ดบาทเนี่ยนะ ปะโถ อือหือ เอาหน่อยเอาหน่อยเหมียว อือหือ อย่าเงียบอย่านิ่งอย่ากริบโอ้โหตัวคูณอย่างเดียวเลยไม่เอา เจ๊จะเอานี้ไงแบบนี้สิอึ๊บโอ้โหย ขอแบบคอมโบแบบหนักๆนะ หนักๆค่ะไม่ชอบแบบเบาๆเจ็ดร้อยห้าสิบเด้อนี่ยังขาดทุนเด้อเอ้ยมาแล้วค่ะฟรับ มาแล้วจ้ะแม่สี่ไอ้สองร้อยแปดต่อเนื่องไปค่ะ อ่ะ โอ้โห สองร้อยแปดสิบหกบาทหมุนสุดท้ายนะเอาให้ชื่นใจหน่อยเร็วเร็วเร็วเหมียวเร็วอึสอือหือ หมดกันไข่ดอก ห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทขาดทุนเห็นเห็นไข่เวนโอ้ย ปะโถย อืม อ่ะเอายังไงดี ซื้อไปเลยค่ะมาไม่ต้องสลับแล้วค่ะ เมื่อกี้สลับก็ไม่ได้เนาะพอขึ้นมา bet สิบเนี่ย bet หกก็ยังได้อยู่พอ bet ขึ้นมา bet สิบปุ๊บก็แบบนิ่งเลยค่ะ อ่ะ อย่าบอกนะพอไม่สลับแล้วมึงก็ไม่คำนวณที่ไหนล่ะแม่ร้อยแปดสิบบาทค่ะฟรับต่อเนื่องไปเลยค่ะฟรับโอ้โหสวยค่ะอือซูชิ ไม่ใช่ซูชิดิสาลาย ช่องหนึ่งก็ไม่ลงมาให้โอ้ยฟรับมาแล้วค่ะแม่ เจ็ดสิบบาทเบาเลยโอ้โหสาลายสบายลุสิท่าสวยค่ะเอลงมาโอ้โห เอช่องสามเฮ้ย จะบ้าตาย พัดโอ้โหดูสิ เหมือนจะสวยแต่ก็ไม่สวยนะแบบนี้เนี่ย อ่ะสี่หมุนยังมีลุ้นค่ะปรับโอ้ย ไหนเนี่ย <laughs> ไม่คำนวณคำนวณเลยโอ้ย ทุเรศเสียลมค่ะแบบนี้ หมุนสุดท้ายค่ะอีดอก ปรับโอ้ยมาแล้วจ้ะแม่สี่สิบสี่บาทตอนนี้ อีเหมียวเล่นกูละอีดอก สี่ร้อยสี่สิบสี่บาทโอ้ยขาดทุนค่ะอีเวน มา เปิดปิดเปิดปิดสลับกันไปค่ะอีดอกนะ มาอึส โอเคฟรับสวยงามสามสิบหกบาทไม่คอมโบต่อเนื่องเลยค่ะ อึส ไหนล่ะ อึสโอเคมาแล้วจ้าสวยแบบนี้ลูกเจมาค่ะ หาคอมโบก่อนเด้อมา ไม่คำนวณ หนักใช่ไหมล่ะก็ได้อยู่นะ ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วค่ะอีดอกอะ โอ้ยพอชมว่ามันแบบ คำนงคำนวณมันก็ไม่คำนวณให้เนาะ อ่ะมา ลองดูหลายๆแบบค่ะมา ดูซิมันจะได้แบบไหนอะ ดูดกูให้หมดไปเลยค่าอีดอก เอาไปมา แข็งนักนะอึส เอาจริงๆแล้วเนี่ย พอพูดให้ดูดให้หมดมันดูดจริงนะเนี่ยอีเวน โอ๊ยมาแล้วจ้ายี่สิบสี่บาทเบา โอ๊ย แบบนี้ขาดทุนแน่นอนค่ะ ดูละ ไลน์มาแบบนี้โอ้โห แน่นอนค่ะแบบนี้ ไม่ต้องพูดเยอะค่ะ โอเคไม่ลุ้นแล้วค่ะแบบนี้ โอ้ยไหนแล้วแม่ มาแล้วค่ะแม่เก้าสิบหกบาท เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเด้อ ได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทโอ้โหตอนนี้ขาดทุนให้เห็นคันแบบนี้โอ้ยมาหน่อยซูชิลงมาโอ้โหเป็นซูชิจริงๆอ่ะกูต้องการสาหร่าย อี <laughs> เวนโอ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทขาดทุนแบบ ไม่น่าให้อภัยค่ะแบบนี้โอ้ย มา มา เอาซะหน่อย เฮ้ย เสียอารมณ์อารมณ์เสียอารมณ์เสียไข่ดอก โอ้ย ไม่ว่าจะไปเกมไหนก็แข็งหมดเนาะรอบนี้น่ะ โอ้ย หมาอึสอึสโอ้โห สามร้อยแปดสิบสี่บาทแตกนอกเฉยไข่ดอก อือหือแบบนี้มันน่าซื้อนะ โอเคซื้อเลยดีกว่า อ่ะมาค่ะ ดูสิรอบนี้ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ ไปแล้วไข่ดอก ไม่แบบไม่ฝืนแล้วเนาะ ไม่ได้ก็เอาเงินเอาทุนไปเล่นเกมอื่นแล้วค่ะอ่ะ เอาที่แบบที่เหลือนี่แหละไปเล่นเกมอื่นละไม่ไหวแล้วค่ะแบบนี้ อือหือดูสิไม่คำนวณจริงเลยเนี่ยโอ้โหทุเรศทุลังไข่ดอก อึส ให้กูมีลุ้นหน่อยอีเหมียว มาเนาะโอ้โห จริงๆเลยค่ะ แน่นอนแหละดูแล้วแบบนี้ อุ้ย เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหร้อยหกสิบบาทสวยค่ะมาตอนนี้ไหมซูชิสวยค่ะโอ้โหหนึ่งพันแปดร้อยบาทโอ้ยโอ้ยโอเค แบบนี้ได้อยู่ค่ะกำไรมาแล้วเนาะ อ่า อีกสี่หมุนค่ะมา เอาโอ้โห อย่าให้ดีใจแบบชั่วคราวเดี๋ยวเอาแบบต่อเนื่องหน่อยอึ๊ส สองหมุนเร็วเร็วเร็วมาหน่อยเอ้ยโอ้โห โอ้โหสวยค่ะ ฟรับอือยี่สิบสองบาทโอ้โห โอเค อ่ะประมาณนี้ก็พอเนาะได้กำไรก็ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาทก็ได้มาพันกว่าบาทแล้วเนาะแค่นี้ค่ะเลิกละไปละ อืมไม่เล่นแล้วค่ะไปหาเกมอื่นเล่นดีกว่าโอเคก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจเจด้วยนะคะไม่แนะนำให้เล่นตามหรือเลียนแบบเนาะ ไปแล้วค่ะบายค่ะ